ยินดีต้อนรับ Summoner ชาวไทยทุกท่านเข้าสู่รายการ Thai League of Legend Top five Plays The Fourth เป็นคลิปที่ สี่ ของเราแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับ ห้า กันเลย ส่งมาโดยคุณกะปิเล่นเป็นเออร์กอสนะครับ เป็นสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งกันในเลนครับ ทิสนากระโดดข้ามหัวโอกอสไป ยิง ulti cancel ulti ของเออร์กอสนะครับ เสร็จแล้วอลิสตามาช่วยทิสนาแล้ว สถานการณ์เริ่มแย่งแล้วโอกอสโดนมงไปทุบพื้นพลาดครับ ก่อนที่จะโดนเอ็กฮอตเคลนออกมาแล้วแฟดเข้าพุ่มครับ เห็นทริสนาเลือดน้อยครับ ได้โอกาสยิงน้ำกรดใส่ทริสนาแล้วก็ยิงเอซิฮันเตอร์ไปหนึ่งดอกสองดอกจบชีวิตทริสนาไปอย่างสวยงามครับ ก่อนที่โซลก้ามาช่วยแล้วก็ตามเก็บอลิสตาได้ในที่สุดครับ เป็นสถานการณ์สองต่อหนึ่งนะครับ แต่เออร์กอสก็สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ แล้วก็ได้ทั้งสอง kill จึงได้อันดับห้าของเราไปใน week นี้นะครับ ต่อมาอันดับที่สี่นะครับ ส่งเข้ามาโดยคุณกิมมี่เพนตะเล่นเป็น เอ พี Kog'Maw นะครับ เป็นสถานการณ์หนึ่งต่อสี่นะครับศัตรูกำลังเอา Baron กัน แล้วก็แย่ง Baron buff มาได้ด้วย ulti ครับก่อนจะยิง ulti ใส่แคสซิโอเปียเก็บเป็นรายแรก แล้วก็ยิงใส่แฮมเบอร์เกอร์เก็บเป็นรายที่สอง แล้วก็ ulti ใส่เจสเก็บเป็นรายที่สามไป เป็น triple kill ของ Kog'Maw ไปในที่สุดนะครับ เป็นการแย่ง Baron buff ที่สวยงามของ Kog'Maw นะครับ แล้วก็ยังได้ triple kill อีกต่างหาก จึงได้อันดับที่สี่ของเราไปใน week นี้นะครับ ต่อมาอันดับที่สามนะครับ ส่งเข้ามาโดยคุณ วี เอส เล่นเป็นเอสเรียลนะครับ สถานการณ์ตอนนี้เป็นจังหวะ teamfight ห้าต่อห้านะครับ แจ็คล่อทีมศัตรูเข้ามาในพุ่มครับ กาลิโอเห็นโอกาสครับ แฟดเข้าไปกด ulti โดนศัตรูทั้งห้าคนตามมาด้วย ulti ของวูคงแล้วก็ ulti บิทแคงตามมาด้วย ulti ของเอสเรียลเก็บศัตรูไปทั้งห้าคนนะครับ เป็น ace และ quadra kill สำหรับเอสเรียลนะครับ เป็นการทำ combo ใน teamfight ด้วย ultimate ได้อย่างสวยงามนะครับทำให้ได้ที่สามของเราไปใน week นี้นะครับ ต่อมาอันดับที่สองนะครับ ส่งเข้ามาโดยคุณยับยับบาวอกเล่นเป็นคาทาลิน่านะครับ จังหวะนี้ทีมกำลังเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าเสียโซลาก้าไปแล้ว จังหวะนี้อามูมูโดน stun แล้วก็มงกลับมาที่ป้อมนะครับอามูมูไม่มีทางเลือกต้องกด ulti นะครับคาตาลิน่าเห็นได้โอกาสครับชุนโปใส่ยีเก็บเป็นรายแรกแล้วก็กด ulti หมุนไปนะครับศัตรูเริ่มล่าถอยครับชุนโปใส่อาริซ่าชุนโปใส่อาลี่จุนโปใส่น็อกเทิร์นและชุนโปใส่ทริสนาจบท้ายนะครับทำให้ได้ pentakill และ ace สำหรับทีมไปนะครับเป็นสถานการณ์การ dive ป้อมนะครับแล้วก็มีจำนวนน้อยกว่าแต่ก็สามารถเก็บ pentakill ไปได้ จึงได้อันดับที่สองของเราไปใน week นี้นะครับ ลำดับที่หนึ่งของเราใน week นี้นะครับ ส่งเข้ามาโดย Lux ชื่อ Myself เก้าสิบห้า นะครับ จังหวะนี้ครับขโมย blue buff ของศัตรูมาได้ เห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีครับคาตาลีน่าเริ่มถอยแล้วครับ แต่ว่าเห็นมาไฟมาช่วยจึงเตรียมตัวบวกใส่ลักนะครับ กดเกาะปุ๊บทารอนเข้าไปเช็คครับ แล้วก็โดนศัตรูยำไปครับ ลักได้โอกาสครับ ยิง Light Binding แล้วก็ยิง ulti โดนศัตรูทั้งทีมครับ อาคาริตายไปรายแรกแล้วครับ แล้วก็เก็บวารัสแล้วก็แฟดไปเก็บคาตาลีน่าเป็นรายที่สองและสามก่อนที่จะโดน stun แต่ก็เปิดโล่เพื่อรับ damage ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปา slow กลับหลังไปแล้วระเบิด slow นะครับ เก็บเพนนิออนไปรายที่สี่ก่อนที่เคลจะมาช่วย แล้วก็เก็บมาไฟไปด้วย snare และ passive นะครับเป็นสถานการณ์หนึ่งต่อห้าแต่ก็ยังสามารถเก็บ pentakill และ ace ไปได้โดยการใช้ ulti ที่สวยงามนะครับทำให้ได้อันดับหนึ่งของเราไปใน week นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ส่ง replay กันเข้ามานะครับ สำหรับท่านใดที่ส่ง replay เข้ามาแล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้น top five ของเราก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ เรากำลังจัดคิวเพื่อที่จะให้ replay ของท่านได้มาอยู่ใน top five ของเราใน week ต่อๆไปนะครับ ส่ง replay กันเข้ามาเยอะๆนะครับ โดยเฉพาะ replay ของเซิร์ฟไทย ตอนนี้เรายังขาด replay ของเซิร์ฟไทยอย่างมากนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอด ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วย ผม ที พี นะครับ ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ